Movie Shake อออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สะดวกครบ จบที่เดียว
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนพัฒน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ใครที่ยังสงสัยนะครับว่าเส้นทางการแสดงของเอสลามิลเลอร์จะออกมาในทิศทางไหน ตอนนี้ดูเหมือนว่า ดี ซี Universe หรือ ดี ซี ยู ยังคงพัฒนาในส่วนของภาพยนตร์เรื่อง The Flash สอง อยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเดวิดเลสลีย์ จอห์นสัน แมกโกริก มือเขียนจาก Aquaman ก็กำลังพัฒนาบทอยู่ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเอสลามิลเลอร์จะมีข่าวฉาวมากมายเกี่ยวกับเหตุทะเลาะวิวาท แต่ก็มีข่าวยืนยันแล้วนะครับว่าเขากำลังเข้ารับการรักษาบำบัดสุขภาพจิตใจอย่างจริงจัง และก็ได้เข้าพูดคุยกับทาง Warner Brothers Picture เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะยังคงมารับบทเป็นแบร์รี่ อัลเลนหรือพ่อหนุ่ม The Flash กันต่อไป ส่วนภาพยนตร์ภาคต่อที่กำลังเขียนอยู่นี้ จะได้สร้างออกมาเป็นภาพยนตร์ตัวจริงหรือไม่นั้น ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว แล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.